สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง GOTUCK Story ครับตอนนี้ผมเพิ่งได้หนังสือเรื่องดาบพิฆาตอสูรไกเด็นสดๆร้อนๆวันนี้นี่เองนะครับก็คาดว่าใครหลายคนก็คงจะได้วันนี้กันเรียบร้อยแล้วแหละหรือไม่ก็ถ้ายังไม่ได้นะครับก็อาจจะได้หลังจากนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวคร่าวๆนะครับว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงสำหรับดาบพิฆาตอสูรไกเด็นครับผมต้องบอกก่อนครับลายเส้นนี่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับสวยงามกว่าต้นฉบับของอาจารย์เคโกโจฮารุโกตุเกะแน่นอนนะครับก็ผลงานของอาจารย์เรียวจิฮิราโนะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักวาดการ์ตูนของชูเอชานั่นเองนะครับก็ต้องยอมครับว่ารูปเล่มความคุ้มค่าของมันราคาที่ เก้าสิบห้า บาทครับสำหรับคนที่ pre-order ไปก็คงจะมีส่วนลดนะครับสำหรับคนที่ไปซื้อตามร้านหนังสืออย่างบุ๊กเฟนอะไรอย่างนี้ที่เป็นค่ายหนังสือของค่าย siamintercomic ครับก็คงจะได้ส่วนลดกันอย่างเป็นที่แน่นอนนะฮะความหนาของรูปเล่มก็ถือว่าหนาใช้ได้ครับหนากว่าดาบพิฆาตอสูรทั่วไปนะฮะก็ถือว่าใช้ได้สมราคาเลยเก้าสิบห้าบาท ก็เขาจะบอกเนื้อหาผมเท่าที่ผมลองอ่านนะครับเนื้อหาคร่าวๆเนี่ย ก็จะแบ่งเหมือนเป็นประมาณสาม part นะครับผมจะไม่ spoil เนื้อหาอะไรมากนะผมจะไม่ spoil เนื้อหาอะไรมากสำหรับดาบพิฆาตอสูรไกเดนเนี้ย แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมก็ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหสั่งซื้อออนไลน์ ทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็ถือว่าช้ำใจพอสมควรนะหนังสือรู้สึกว่า เหมือนทางปกมันจะยับหน่อยนึงเนี่ย ไอเราก็คาดหวังว่าเออมันน่าจะโอเคหน่อย มันจะปกมันจะยับหน่อยนึงนะครับมันเหมือนเป็นมุมหักเนี่ยก็เสียดายนะสมมติถ้าเกิดว่าผมเลือกเองเนี่ยคาดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาแน่นอนนะฮะไอ้นี่ก็ ปกยับหน่อยนึง ก็ถือว่าเสียดายครับแต่ก็ช่างมันนะครับก็แล้วไปแล้วสั่งออนไลน์ที่ไร ชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีนะฮะ โฟกัสไม่ค่อยได้เลยเนี่ยมันจะปกหักงอนะฮะ เซ็งเหมือนกัน ก็กะว่าจะเก็บแบบหนังสือแบบมุมคมๆซะหน่อยราคาหนังสือการ์ตูนมันเล่มละเก้าสิบห้าบาทแล้วก็คงอยากจะเลือกให้มันอย่างดีที่สุดนะฮะไอ้นี่ก็ถือว่าเซ็งไปหน่อยนึงอ่ะปกงอไปหน่อยนะฮะ ถ้ามองดีก็จะเนี่ยเห็นเป็นรอยปกยับนะฮะยับไม่รู้มาจากทางสำนักพิมพ์โดยตรงหรือเปล่าหรือมาจากทางการขนส่งอ่ะ เจออย่างนี้เซ็งครับรู้สึกว่าไม่รู้ว่าหลายๆคนจะเจออย่างนี้บ้างหรือเปล่าก็ดาบพิฆาตอสูรไกเดนจะเป็นเนื้อหาคร่าวๆของโทมิโอกะ giyuu ครับแล้วก็rengoku เคียวจูโร่ครับลายเส้นผมต้องบอกก่อนว่า สวยงามมากๆนะครับสวยงามกว่าทางต้นฉบับที่อาจารย์อาจารย์เคแกเขียนสิ ลายเส้นสวยคมกว่าเยอะมากๆนะครับคือ giyuu แบบหน้าตาแบบเท่มาเลยอ่ะ เท่มากครับแล้วก็ มันจะบ่งบอกเป็นเหตุการณ์เหมือนเป็นเหตุการณ์ spin-off นะครับว่าหลังจากที่ giyuu เนี่ยผมจะเปิดแค่คร่าวๆพอนะครับไม่อยากจะ spoil เนื้อหามาก หลังจากที่ giyuu เนี่ยไปพบกับพระเอกของเราครับทันจิโร่ก็คือเป็นเหตุการณ์ตอนแรกๆถ้าพูดถึงแอนิเมชันก็คือเป็นตอนแรกๆเลยนะหลังจากที่ไปช่วย พระเอกของเราเนี่ยก็คือ ทันจิโร่เนี่ยเขาก็เหมือนประมาณว่าหลังจากที่ช่วยทันจิโร่กับเนซึโกะแล้วเนี่ยก็ได้พักผ่อนแล้วก็ตามหาตามล่าอสูรนะฮะได้รับภารกิจให้ตามล่าอสูรในทางภาคเหนือนะฮะแล้วก็มีตัวละครอย่างชิโรบุไปด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ผมว่าให้ไปอ่านกันเอาเองดีกว่าแต่ส่วนตัวละครอีกต่อมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเป็น rengoku นะครับเคียวจูโร่ก็จะเป็นเหตุการณ์นะผมจะ spoil คร่าวๆด้วยกัน ก็เหตุการณ์ก็จะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ rengoku จะได้เป็นเสาหลักแล้วก็ต้องทำภารกิจเรียกว่าทำภารกิจที่จะบอกว่ายังไงดีล่ะอธิบายว่าเป็นการทำภารกิจแทนพื้นที่การปกครองของเสาหลักเพลิงครับก็คือเหมือนประมาณว่าก็คือจะอยากจะบอกว่าเนื้อหานี่คือก็จะเป็นแบบประมาณว่า rengoku เนี่ยต้องไปทำภารกิจแทนพ่อของตัวเองครับที่เราดูตามอนิเมะหรือไม่ก็ตามอ่านหนังสือการ์ตูนครับก็จะคือจะเราจะรู้ว่าทางพ่อของ rengoku นี่แบบ เป็นคนที่แบบท่าทางแบบหมดอาลัยตายอยากเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ ในการรับใช้เสาหลักอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ ทำให้ rengoku ต้องทำภารกิจแทนครับก็ถามว่าลายเส้นก็ถือว่า คมเท่เหมือนเดิมนะผมดูอ่านเนื้อเรื่องก็แบบ เออใช้ได้แบบลายเส้นสวยจริงๆครับคือผมคิดในใจว่าถ้าเกิดว่ามาวาดแทนอาจารย์เคเองเนี่ยผมว่า เนื้อหานี่ผมผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดมาวาดแทนอาจารย์เคเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้คงไปได้ไกลมากๆเพราะว่าลายเส้นแกแบบอนาโตมีการวาดลายส้งลายเส้นนี่คือสวยงามจริงฮะ เป็นอาจารย์ที่แบบถือว่ามีพรสวรรค์เรื่องการวาดภาพเป็นอย่างมากนะผมจะเปิดคร่าวๆดีกว่า อย่างหน้าตานี่คือแบบเป๊ะจริงๆครับหน้าตาลานการวาดลายส้งลายเส้นเป๊ะมากๆการวาดสัดส่วนของตัวละครเรื่องภาพนี้ถือว่าเป๊ะจริงๆครับ ถือว่าเป๊ะมากฮะอาจารย์คนนี้เนี่ย แต่ว่าอาจารย์โจรุโกตุเกตนี่คืออาจารย์เคแกก็มีหน้าที่มาดูแลเรื่องเนมนะฮะก็คือในเรื่องที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ GAIDEN ภาค rengoku เคียวจิโร่อย่างที่ผมบอกไปคร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณบทต้นกับบทท้ายแล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยก็จะเหมือนเป็นประมาณเป็นมุกตลกหกฮามากกว่านะครับเป็นการ์ตูนสี่ช่องเหมือนที่เราดูในทางแอนิเมชัน ผมจะเปิดแบบคร่าวๆแล้วกัน จะเป็นแก๊กสี่ช่องคร่าวๆบางทีมันก็ตลกบ้างฝืดบ้างครับผมคิดในใจว่าเออถ้าจะทำเป็นแบบสี่ช่องเงี้ยผมบอกตามตรงนะว่า ทำเป็นแบบเขาเรียกว่าไงทำเป็นแบบปีกย่อยดีกว่านะครับแต่ผมต้องบอกก่อนครับว่าหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้มันมีความเกี่ยวข้องโยงกับเนื้อเรื่องหลักเป็นอย่างมากครับถ้าสมมติว่า มันตอนแรกผมก็คิดในใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่าเออมันมีส่วนเชื่อมโยงกันพอสมควรนะเหมือนเป็นประมาณ spin-off ว่าคือหลังจากที่แบบว่าชี้นำให้พระเอกเนี่ยไปหาไปฝึกวิชากับอาจารย์ใส่หน้ากากเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าตัวเองก็ต้องไปทำภารกิจต่อในการปราบปีศาจทางภาคเหนือนะแล้วก็นั่นแหละครับส่วน rengoku นี่ก็จะมีที่มาที่ไปแล้วก็เกี่ยวข้องโยงกับการตายด้วยก็มีภาพเหตุการณ์หลังจากที่ rengoku เสียชีวิตที่สู้กับไอตัว ไอตัวข้างขึ้นที่สองเนี่ย ก็จะมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์อันนี้ด้วยนะครับถือว่าคือใครที่สะสมเนื้อเรื่องหลักนี่เป็นไปได้ก็ควรจะซื้อเรื่องนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันมีการ เกี่ยวโยง เกี่ยวข้องกันด้วยผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆแบบอย่างเร่งรัดเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ควรที่จะต้องเก็บนะสำหรับในความคิดผมนะสำหรับใครที่ตามดาบพิฆาตอสูรมาจนถึงเล่มครบแล้วเนี่ยก็เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ควรจะต้องสะสมให้มีครบให้ได้จะดีกว่าที่สำคัญคือ ลายเส้นสวยงามมากๆคือผมยังยอมรับว่าโหถ้าได้อาจารย์คนนี้วาดอาจารย์เรียวจิ ฮิราโนะวาดแทนอาจารย์เคผมว่าเรื่องนี้คงแบบ ไปไกลกว่านี้แน่นอนนะก็ถือว่าเออลายเส้นก็ถือว่าแบบ สุดๆแล้วครับ ก็ถือว่าผมว่ามองว่ามันก็คุ้มค่าดีนะสำหรับการ์ตูนเรื่อง spin-off เรื่องนี้หลังจากที่ใครหลายคนที่ที่ผมไปอ่านในคอมเมนต์ของทางค่าย siamintercomic ที่อยากให้ทำการ แอล ซี เรื่องดาบพิฆาตอสูร GAIDEN เขาก็ทำการ แอล ซี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่รอคอยก็ผมก็อยากให้แนะนำสนับสนุนเรื่องนี้อย่างถูกลิขสิทธิ์ก็แนะนำเลยดีกว่าว่าควรจะสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับก็ขอทำการจบรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้กันครับใครที่เข้ามาชมแล้วไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยนะครับชอบทุกอย่างครับแต่เสียอย่างเดียวนี่คือปกยับไปนิดนึงปกหักก็เซ็งเหมือนกันนะเนี่ย ก็คิดเหมือนกันว่าจะเอาไงต่อไงก็ขอจบการรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ด้วยกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รอติดตามกันเลยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ